มาตรวจเช็คกันหน่อย วันนี้จะเจออะไรดีๆใน MetroRoyale บ้างนะ โอ้ ฉันเจอทองคำแท่งแล้ว รู้ไหม ยังมีอีกอย่างที่สามารถขายได้ ราคาเท่ากับทองคำแท่ง แต่ทหารหลายคนมักจะปล่อยไว้ไม่เก็บไป วันนี้จะมาบอกของที่ขายได้ทั่วไปในโหมด MetroRoyale พร้อมหรือยัง ไปกันเลย ไอเทมที่สามารถขายได้ในโหมด MetroRoyale จะถูกจัดประเภทตามมูลค่าของมัน ทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็น 6 สี ของที่ขายในสีแดงคือ จดหมายลับใช้ในการเปิดประตู เพื่อให้สามารถได้รับไอเทมที่สามารถขายได้สูงขึ้น เช่นเหรียญโบราณ เกล็ดมังกรทอง ภาพถ่ายทางอากาศนี้ เป็นของที่ขายได้ในช่วงซีซั่น เมื่อรวบรวมตามจำนวนแล้ว ก็สามารถแลกเป็นของสะสมได้ ของที่ขายในสีชมพูคือ จดหมายลับมี 4 ประเภท แดง เหลือง ขาว เขียว ID Tag Steel Font ID Tag Cobra ของที่ขายในสีม่วงคือ กล่องเงินที่เต็มไปด้วยเงินสดซึ่งกล่องนี้มักจะถูกมองข้าม น้ำหนักของกล่องเงินคือ 0.02 แต่ละกล่องมีเงิน 500 500 น้อยเกินไป ไม่เก็บ โอ้ช้าก่อน แต่จริงๆแล้ว กล่องเงินใช้พื้นที่ในกระเป๋าน้อยมาก ทำให้มูลค่าต่อหน่วยสูงมาก ให้ฉันคำนวณดูก่อนสิ ทองคำแท่งแต่ละแท่งหนัก 20 ดังนั้นน้ำหนักที่เท่ากัน มูลค่าของกล่องเงินคือ 20 ทับ 0.02 คูณ 500 เท่ากับ 500,000 มูลค่าของทั้งสองเท่ากัน ในเวอร์ชั่นปัจจุบัน นอกจากการตีบอสแล้ว ยังสามารถได้รับกล่องเงินสดได้ จะบอกเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ อีกอย่างหนึ่ง หาผู้ค้าส่งเพื่อแลกกล่องเงิน แต่เป็นธุรกิจที่สามารถทำเงินได้แน่นอน ขอแค่ให้สินค้าตรงตามคุณภาพที่กำหนด หรือไอเทมที่สามารถขายได้บางชนิด เงินและมูลค่าที่ได้รับสามารถเพิ่มขึ้นประมาณ 50% ถ้าดวงดีอาจจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า ถ้าของขายไม่ตรงตามที่กำหนดก็ไม่เป็นไร ยังสามารถแลกได้ มูลค่าเพิ่มขึ้นน้อยกว่า 10% ของที่ขายในสีฟ้าคือถังแก๊ส ไอเทมที่สามารถขายได้สีเขียว สิ่งที่ควรพูดถึงคือของที่สามารถเพิ่มระดับความสัมพันธ์ได้ จำไว้ว่ามือใหม่ควรต้องรีบเก็บก่อน ให้กับ3คนเพื่อเลื่อนระดับ ของที่เพิ่มความสัมพันธ์ระดับสูง สามารถเพิ่มความสัมพันธ์ได้มากขึ้น ถ้ากระเป๋าไม่พอ เราควรรู้ว่าเก็บอะไรและควรทิ้งอะไร ที่สามารถขายได้ที่มีสีเทาไม่แนะนำให้เก็บ เว้นแต่ว่ายากจนมากและไม่มีเงินจริงๆ มานี่ ฉันจะให้กระป๋องอาหารกับพวกคุณทุกคน โอเค ไหนบอกสิ วันนี้คุณได้ทองไหม มาคอมเมนต์คุยกัน ไปก่อนนะ อย่าลืมติดตาม มาร่ำรวยใน MetroRoyale ไปด้วยกันนะ